และแล้วนะฮะในวันนี้วันที่พวกเรารอคอยก็มาถึงนะฮะวันที่มีอัปเดตมี buff nerf เกิดขึ้นแล้ว โอ้ผมนี่รีบเข้าไปดูเลยนะครับในเพจ Facebook นะครับว่ามันมีการ buff nerf อะไรเกิดขึ้นมาบ้างนะครับ ก็เห็นได้เลยนะครับว่า IO ไกอูดโดน nerf เรียบร้อยแล้วนะฮะแต่ หลังจากที่ยิ้มอยู่ได้ไม่นาน นะครับหลังจากที่ดูเรื่องของการ buff nerf ไปเนี่ยก็หุบยิ้มเลยทันที เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปอีกรอบนึงแล้วกันนะครับในวันข้างหน้านะว่าทำไมผมถึงหุบยิ้ม ทั้งที่แบบมันมีการ nerf แล้วนะไออูดไอโอโดน nerf แล้วนะทำไมผมถึงหุบยิ้มนะครับ แต่ช่างมันก่อนแล้วกันไอเรื่องนั้นนะฮะในวันนี้นะครับปืนใหม่ เราจะมารีวิวปืนใหม่กันนะฮะนั่นก็คือเจ้าตัวปืนอ่ะแป๊บนึงนะ ครับ อ่ะ ไกลเหลือเกินนะ <laughs> นั่นก็คือตัวปืน Vargo นั่นเองนะครับ ปืน Vargo นะครับเป็นตระกูล AR นะครับ Vargo-S นะครับมาใหม่นะครับ ก็รูปร่างนี่ไม่คุ้นตาเลยแฮะ ใครที่เคยเห็นว่ามันคือปืนอะไร หรือรู้ว่าเป็นปืนอะไรก็ลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยละกันนะครับ ว่ามันคือปืนอะไร โอเค งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ อย่างน้อยในเรื่องแย่ๆก็ยังมีเรื่องดี เออมันแย่หรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ <laughs> ยังไม่รับปากนะครับว่าไออูเดโอมันแย่หรือยังไง เอาว่าไปดู Vargo กันเลยก่อนดีกว่าฮะว่าจะเป็นยังไง
ก่อนจะไปชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden Termgame บริการเติมเกมถูก รวดเร็ว ปลอดภัย แถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมเกม Call of Duty Mobile ราคาถูก ไว ปลอดภัย สามารถเติมได้ที่ Line แอด Golden Termgame มีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง อยากเติมเกมถูก ไว ปลอดภัย เติมได้ไม่อั้น ต้องที่ Golden Termgame เท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะครับ
โอเคครับผมเข้ามาอยู่ในห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะกับเจ้าตัวปืน Vargo-S ตัวนี้นั่นเองนะโหดู รูปร่างนี่คือไม่เท่สำหรับผม <laughs> เอาจริงๆว่ารูปร่างมันไม่เท่เลยอ่ะ มันไม่เท่สำหรับผมจริงๆนะ แต่ก็ไม่รู้นะคนใครว่าเท่ก็ลองคอมเมนต์มาหน่อยแล้วกันนะครับ เรื่องของปืนแบบไม่แต่งปืนเนี่ยผมไม่พูดแล้วกันนะว่าเป็นยังไงเพราะว่าสุดท้ายเราก็แต่งอยู่ดีนะครับ แต่ที่เห็นได้ชัดเลยนะ เอาแบบที่เห็นได้ชัดเลยก็คือลั่นไวปืนนี้ค่อนข้างจะลั่นไวอยู่นะครับ แล้วก็แรงดีดเยอะมากนี่ดู แรงดีดโคตรเยอะ อันนี้ไม่ได้ใช้มือช่วยนะ แรงดีดเยอะมากครับอ่ะแต่ช่างมันเถอะ เราเข้าเรื่องกันแบบโดยเร็วเลยดีกว่านะครับ เอาแบบแต่ง ผมต้องพูดเลยนะครับว่าปืน Vargo ตัวนี้มี 2 แบบ มี 2 แบบ เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงแล้วกันว่ามีแบบอะไรบ้าง เอาแบบแรกก่อนเลยแล้วกัน อย่างแรกครับ ปากกระบอกปืนใส่แน่นอนครับสำหรับสาย MP อย่างเรา ต้องบอกว่าคลิปนี้ไม่มีของสาย BR นะครับ เพราะว่าผมเลิกเล่น BR ไปนานมากแล้วนะครับผม ใครที่บอกว่าให้ผม ทำ เขาเรียกว่านะ meta ปืน BR มั่งผมทำไม่ได้แล้วนะครับ ลืมไปหมดแล้วนะครับ ไม่รู้แล้วนะครับ มาปากกระบอกปืนนะครับ มีหลายตัวที่น่าสนใจแบบว่าแรงดงแรงดีดตัวนู้นนี่นั่น แต่เอาจริงๆแล้วพอมาดูแล้วนะครับ ตัวนี้เด็ดสลตี ตัวนี้เลยนะครับก็คือเก็บเสียงแล้วก็บวกเจ้าตัว แม่นพูดง่ายอ่ะแม่นยำมากขึ้น 4% นั่นเองนะครับตัวนี้แล้วก็ลดก็คือทำให้เล็งเร็วลดลง 5% นะครับหรือถ้าใครรู้สึกว่าคุมปืนไม่อยู่หลังจากที่แต่งเซตตามผมแล้วคุมไม่อยู่อาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับนี่เก็บเสียงตัวนี้เพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยคือผมไม่ค่อยแนะนำปืนนี้ไม่ได้คุมยากขนาดนั้นครับเดี๋ยวผมเล่นให้ดูแล้วกันนะครับต่อมาเป็นกระบอกปืนตัวนี้ผมชอบมากอันนี้ต้องเน้นย้ำเลยนะครับว่าชอบมากเพราะว่ามันมีระยะห่างการลั่น ตัวนี้ลั่นอยู่ที่78เลยนะ78นี่ถือว่าเยอะมากเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูแล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับต่อมาเป็นพานท้ายนะครับพานท้ายแน่นอนอยู่แล้วครับผมต้องเล็งเคลื่อนที่ขณะเล็งไว้ให้มากที่สุดนะครับผมก็คือตัวนี้เลยตัวอื่นนี่ผมมองว่ามีตัวแรงดีดแนวตั้งอย่างเงี้ยนะครับเรื่องของแรงดีดแนวตั้งเดี๋ยวค่อยพูดถึงแล้วกันนะครับถ้าใครเอาไม่อยู่ก็ค่อยไปใส่แล้วกันแต่ผมคิดว่าปืนมันไม่ได้คุมยากขนาดนั้นนะส่วนแมกกาซีนนะครับมันมีตัวแปรอยู่2ตัวนะครับที่ผมใส่ตัวแรกอันนี้เลยผมพูดเลยนะ ไอตัวนี้เลยฮะตัวปัญหา เห็นไหมว่าความเร็วในการลั่นกระสุนเนี่ยลดไปนะครับเหลือ41จาก78นะแต่มันเพิ่มตัวคูณ damage นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาพูดถึงตัวนี้แต่เรามาพูดถึงตัวนี้ก่อนอันนี้คือตัวที่ผมมาใส่นะครับนี่ตัวคูณ damage ร่างกายระยะ damage 20นะครับแล้วก็นู่นนี่นั่นแต่มันลด แรงดีดแนวตั้งแนวนอนไปถึง 20% เลยนะซึ่งดูเหมือนเยอะใช่ไหมก็เยอะแหละครับแต่ไม่ได้ขนาดนั้นนะฮะต่อมาเป็นกิบหลังนะครับแน่นอนโอ้โหมีหลากหลายมากมายมีทั้งแนวตั้งแนวโอ้โหทะแยงอะไรก็ไม่รู้แต่แน่นอนครับความเร็วในการเคลื่อนที่ขณะเล็งก็ยังสำคัญที่สุดสำหรับ FDROF นะครับผม แล้วเรามาดูกันว่าสุดท้ายแล้วมันออกมาเป็นแบบไหนดูคือ scope ไวนะครับถือว่าอยู่ในขั้นไวเลยนะครับเนี่ยอยู่ในขั้นไวเลยนะฮะปุ๊บเนี่ยไวเลยนะครับ เคลื่อนที่ขณะเล็ง กลางๆนะครับไม่ถึงก็อุ้ยออกไปค่อนข้างทางไวนิดนึงเอ้ยโอ้ โอเคไวอยู่ <laughs> โอเคเอาเป็นว่ามันไวแล้วกันเคลื่อนที่ขณะเล็งถือว่ากลางๆไวๆคือค่อนข้างไปทางไวแต่แน่นอนครับ แรงดีดเยอะมาก ดูแรงดีด ดูแรงดีดเห็นป่ะ แล้วมีแค่30นัดดูแรงดีด เนี่ยฮะแรงดีดมหาศาลนี่ผมไม่ได้ดันนะ เนี่ยดู เนี่ยผมไม่ได้ดันนะครับมันดีดจริงๆนะครับแต่ว่า คุมได้ครับเนี่ยมันคุมอยู่มันไม่ได้คุมยากขนาดนั้นนะครับ เนี่ยมันไม่ได้คุมยากขนาดนั้นมันยังพอคุมได้เนี่ยสะบัดก็ได้เนี่ยเห็นไหมไม่ใช่ว่าแค่คุมตรงๆเดียวมันสะบัดก็ได้เนี่ยปุ๊บปุ๊บเนี่ยเห็นไหมยังพอได้อยู่แรงดีดไม่ได้น่าเกลียดขนาดนั้นถ้าลองคุมดูเองนะครับเนี่ยแต่ว่าเรื่องของการลั่นไวดู โอ้โห ลั่นไวนะ ลั่นไวนะแต่ถามว่าถ้าแต่งแบบนี้ พูดตรงๆผมไม่รู้นะครับว่าในอนาคต เขาจะมีการ buff ตัวนี้ขึ้นมาอีกหรือเปล่าแบบแอบ buff อะไรเงี้ยเพราะเกมนี้ชอบแอบ buff นะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะ buff ขึ้นมาอีกหรือเปล่าหรือจะยังไงแต่ ถ้าเป็นแบบนี้ผมรู้สึกว่าไปเล่น Type 19อะ work กว่า เนี่ยถ้ามันแบบเนี้ยมันอารมณ์ Type 19มันได้กว่าเยอะเลยนะครับเนี่ย ผมว่าอารมณ์ Type 19ทำดีกว่านะครับ ต่อให้มันลั่นเร็ว Type 19มันไม่ได้ลั่นเร็วขนาดนี้ก็จริงอ่ะแต่ว่า Type 19มันลั่นเท่าไหร่นะขออนุญาตดูนิดนึงนะครับแต่เอาไปว่าสายเร็วๆนะตอนนี้ก็คงมีแค่ Type 19อะไรเงี้ย9 5.5โอ้อ๋อ ทำไม Type 19ลั่นอยู่ที่75ใช่ไหม แต่ผมไม่ได้โหลด skin ปืนมา75ครับ Type 19มันลั่นอยู่ที่75ตัวนี้มัน78ก็ผมว่าถ้าจะเล่นแนวเร็วนะ ไปเล่น Type 19ดีกว่าเพราะมันนิ่งกระสุนดีทุกอย่างเนี่ยตัวนี้มัน เนี่ยมันดีดครับมันดีดแต่ถามว่ามันดีไหมมันดี แต่มันดีดระยะไกลเนี่ยโหสู้ Type 19ไม่มีภาพเลยอะ ระยะไกลเนี่ยถ้ายืนวัดกับเจ้า Type 19ไม่มีภาพเลยครับมันคุมยากมากแต่อย่างที่ผมบอกไปครับ มันมีตัวแปรอีกอันนึงที่ มันพอมีภาพมาหน่อยนะครับก็คือตัวนี้เลยตัวคูณ damage แต่ลดการลั่นไปถึงเยอะมากเลยอ่ะเหลือ41อ่ะจาก78อ่ะคิดเอานะครับอ่ะแล้วลองมาดูกันครับปึ้งปึ้ง ว้าว ปึ้งปึ้ง ว้าว3เม็ด2เอ้ย2เม็ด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  คุณครับ2เม็ด2เม็ด meta damage กลับมาอีกแล้วเหรอ โอ้โห ผมไม่อยากพูดเลยนะ มันมีแต่ปืน damage แล้วตอนนี้นะนี่คือ AR นะครับดู AR อะไรเหมือน marksman เหมือน sniper เลย นะครับเนี่ย สาย sniper นะครับเขาฝึกกันตั้งนานอย่างเช่นอ่ะผมพูดเลยนะสาย Locust คนที่เล่นปืน Locust เนี่ย ผมเห็นใจเขามากนะต่อให้เขาจะเล่นเพราะว่า skin สายฟ้าก็เถอะแต่ Locust นะครับใครที่เป็นสาย snipe มาคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับในใต้คอมเมนต์เลยว่ามันจริงไหมอย่างที่ผมพูดว่า Locust เนี่ยโอกาสตาย1นัดเนี่ยน้อยมากนะครับมันตายก็จริงแต่ว่าบางทีอ่ะไม่ต้องใช้ถึง2นัดโอกาสที่จะยิง2นัดเนี่ยเยอะมากๆผมเห็นคนใช้ Locust แล้วยิงไม่ตายเนี่ยบ่อยมากๆรวมถึงตัวผมเองเวลาผมใช้นะครับ ซึ่งอันนั้น snipe นะยัง2นัดหรือ marksman นะครับอย่าง SKS นะครับโอ้ที่ damage ลืมล่ำเลย2นัดเคลื่อนที่ก็ช้าเล็งก็ช้าแต่ปืนนี้ครับ เนี่ย ปืนกลครับเคลื่อนที่ไวฮะดู เคลื่อนที่ไวคือ scope ไวครับดู เหลืออะไรอ่ะเนี้ยอันนี้เหลืออะไรให้เล่นหรือเปล่าเนี้ยเหลืออะไรหรือเปล่า นะครับ มันขนาดนั้นแหละนะครับเนี่ยดู แต่ถามว่าระยะ damage มันดีไหมผมมองว่าไม่นะเนี่ยระยะไกลๆออกมาอย่างเงี้ยมัน3เมตรเห็นป่ะเนี่ย ระยะไกลๆออกมาหน่อยเงี้ยมัน3เมตรแต่ถามว่ายังแรงไหมมันก็ยังแรง มันก็ยังแรงอยู่ดีนะครับ อ่ะแล้วเราลองยัดดูลองยัดหมายถึงยังไงลองยัดระยะนะครับไอตัวเนี้ยผมไม่เปลี่ยนแน่นอนนะครับผมพูดเลยนะเนี่ยไอตัวลั่นเนี้ยถ้าผมถอดออกนะแล้วผมไปใส่ระยะ damage 30นะคุณดูนะ คุณดูนะ อ้าว ลืมอันนี้ถอดหรือยังอะ ทำไมมันลั่นเร็วจุง เฮ้ย ทำไมมันลั่นเร็วจังวะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวงงอันนี้งงอะเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาตัวนี้ออกนะครับแล้วก็ไปใส่ดันระยะก่อน นะครับปุ๊บปุ๊บใส่ long shot อันนี้ perk skill อาวุธนะครับเป็น long shot นะครับ เนี่ยเห็นป่ะดูมันยิงตึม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 ระยะมันดีขึ้นครับเนี่ย ตึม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 แต่ก็ยังมีเห็นป่ะ ระยะนู้นก็ยัง3นัดนี่ผมดันแล้วนะ นี่ผมดันระยะ damage แล้วนะครับแต่ว่าก็ยัง3นัดอยู่ดีครับ ไกไปใส่เป็นลั่นเร็วดีกว่านะครับตัวนี้ นะครับไปใส่เป็นลั่นเร็ว อึ๊บแล้วเอาตัวนี้ออกแล้วก็ไปใส่เป็นเหมือนเดิมครับตัวนี้ ใส่กลับเข้าไปครับ แล้วทำไมผมรู้สึกว่ามันลั่นเท่าเดิมเลยวะทั้งที่ลั่นมันหายไปแต่ช่างมันเถอะเอาเป็นว่าผมทดลองมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าเอาลั่นออกเลยนะครับเล่นแบบนี้แหละดีแล้วแต่ ดูเหมือนจะโอเคมันโอเคก็จริงแหละครับเนี่ยมันโอเคมองง่ายแล้วก็นิ่ง ข้อดีของมันเลยคือการนิ่งผมไม่คุมนะ อันนี้คือผมไม่คุมปืนนะเดี๋ยวใหม่ อันนี้ผมไม่คุมปืนนะครับ ดูเหมือนดีดแต่จริงๆไม่ครับเพราะมันลั่นช้าเนี่ยมันดูนิ่งๆเลยเนี่ยเห็นปะ เนี่ยเห็นปะนิ่งๆเลยแต่แน่นอนครับเรามาสู้มาเทียบเคียงกับลูกพี่เราหน่อยฮะนั่นก็คือ IO นั่นเองนะฮะ IO ครับ IO 2 เมตรนะครับ ระยะนี้ระยะห่างออกมาหน่อยนิดนึง IO กี่เมตร IO 3 เมตร แต่โอเร็วกว่าครับไอตัวนั้น ไอโอเร็วกว่าปะวะไอตัวนั้นมันเท่าไหร่นะ38ใช่ปะ ไอตัวนั้นมัน38นะครับลั่นอยู่เอ้ย41ขออภัยครับขออภัยมาลั่นอยู่41 IO 45นะครับ ซึ่งขึ้น scope ก็ไม่ได้ช้ามากนะครับขึ้น scope ก็ไม่ได้ช้ามากแถมระยะดีกว่าด้วยนะครับระยะดีกว่าด้วยแต่มันจะชนะตรงที่ว่าคนที่ไม่มี skin ในโอเนี่ย ไปเล่นปืน Vargo มันจะง่ายกว่าครับเห็นปะเนี่ยมันแทบไม่ต่างอะไรกับโอเลย เนี่ย มันคือโอครับ meta แรงกลับมาอีกแล้ว แน่นอนฮะผมว่าเล่นได้แน่นอนไอตัวปืน Vargo อะนะครับแต่ว่าไม่รับประกันนะว่าจะเป็น meta หรือเปล่ามันเป็นปืนที่สามารถเล่นได้แบบว่า2โหมดเลยอะเล่นเหมือน Type 19ก็ได้เล่นเหมือนอารมณ์เหมือนปืนลั่นเร็วพูดง่ายครับไม่ว่าจะเป็นฟาวันหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะให้อารมณ์นั้นเลยนะครับลั่นเร็วๆแต่หรือจะเล่นเป็น Oden ก็ได้อย่างที่ผมเล่นเนี่ย เล่นเป็น Oden อย่างเงี้ยเห็นปะ เนี่ยเล่นเป็น Oden อย่างเงี้ยปึ้ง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 อาจจะยิงไม่ค่อยโดนหน่อยขออภัยครับเนี่ยมันแรง ระยะไกลก็3 เม็ดเองคือเพิ่มอีกแค่เม็ดเดียวครับมันไม่ได้ยากเย็นขนาดนั้นเลยเนี่ยเห็นปะ แต่รู้สึกว่าไอโอเล่นเข้ามือกว่าแล้วก็ เอาเป็นว่าผมยังไม่ค่อยรู้จังหวะปืนนี้ด้วยซ้ำแต่ปืนนี้มันนิ่งอ่ะมันนิ่งจนผมเล่นยากอ่ะเนี่ย มันไม่มีแรงดีดให้ผมคุมเลยอ่ะนะครับซึ่ง ยังรู้สึกว่าโอดีกว่านะ หรือพอๆกับโอนี่แหละผมก็แยกไม่ถูกแล้วอะ เนี่ยดูดิ หัว 1 2 1 2นะครับ1 2ไอโอกี่เม็ดไอโอน่าจะ2เม็ดเหมือนกันใช่ไหม เหมือนกันครับแต่โอแรงกว่าครับ ประมาณนี้แล้วกันซึ่งบอกเลยฮะผมไม่รับปาก และไม่รู้ด้วยจริงๆว่ามันจะเป็น meta หรือเปล่าด้วยซ้ำนะครับก็ต้องรอดูในอนาคตว่าเขาอาจจะแอบ buff หรือว่าทำยังไงให้มันจะติด meta หรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับก็ต้องรอดูต่อไปแต่ที่แน่ๆที่ผมรู้แน่ๆนะครับก็คือเดี๋ยวผมจะมาฝอยเรื่องของการ buff nerf ที่เกิดขึ้นคุณเห็นไหม คุณดูนี่ IO นะครับโดนนะครับ IO มันโดน nerf ครับแล้วก็ไออูดครับตัวนี้ จะให้ดูนะ เห็นไหมลูกศรสีแดงไออูดโดน nerf ครับ แต่ทำไมผมถึงยังน้ำตานองเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับแล้วจะพอมาฝอยด้วยว่า meta มันเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยจัด meta อีกทีนึงโอเคไว้เจอใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายรักนะจุ๊บๆ